สามวิธีทำธุรกิจONLINE ขั้นพื้นฐานนะครับ ก็อย่างแรกคือมีสินค้าก่อนนะ เราต้องรู้ว่าเราจะขายอะไรนะครับ แต่ผมให้ทริคนิดนึงนะ ก็คือสินค้าให้มันมีแบบเป็นสินค้าที่กำไรเยอะๆ ถ้าเราจะมาขายใน Facebook นะครับ เพราะว่าค่า ad โฆษณาไม่ใช่ ไม่ใช่ถูกเกินไปและไม่ใช่แพงนะครับ ดังนั้นขอให้มีกำไรเยอะๆไว้นะครับ ดังนั้นถ้ามีสินค้าแล้ว สาม เทคนิคการทำเขาเรียกขายออนไลน์บน Facebook ขั้นพื้นฐานนะครับ ข้อหนึ่งคือเปิดเพจนะ เปิดเพจใน Facebook ไม่ใช่ไม่ใช่เปิด Facebook มาแล้วแบบเขาเรียกโปรไฟล์เฉยๆนะครับ มันยิง ad ไม่ได้นะ แล้วก็ข้อที่สองนะครับก็คือยิง ad โฆษณานะครับ ต้องยิง ad โฆษณา เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเขาเห็นเพจเราเขาเห็นสินค้าของเรา แล้วเขาก็ทักเข้ามามาซื้อข้อความเรานะครับ ข้อที่สามสำคัญมากๆเลยสำคัญสุดๆเลยนะ เราต้องรู้กลุ่มลูกค้าเราหรือกลุ่มเป้าหมายของเรา ว่าสินค้าที่เราจะขายขายให้ใครนะครับ เช่นแพมเพิร์สเราจะไปยิงให้อายุ สิบห้า สิบแปด อายุ ยี่สิบ ปีดูไม่ได้นะครับนะแพมเพิร์สเราก็ต้องยิงกะว่าใครที่เขาจะมีลูกนะครับนะ เออ <laughs> ลืมมันยิงได้ยิงได้ มันไม่ใช่ขายให้เด็ก baby นะเออนะ อันนี้อันนี้นะครับคิดสดๆเลยนะครับ ยิงได้นะครับ ยิงคิดว่าเขาจะมีลูกอ่ะเนาะยิงผู้หญิงยิงผู้ชาย แต่คือจะกำลังจะพูดก็คือ ผมไม่เคยขายแพมเพิร์สไง แต่ต้องไปวิเคราะห์นะครับอ่าถ้าเราจะขายรถเบนซ์เราก็ต้องเลือกกลุ่มลูกค้า กลุ่มลูกค้าที่ทำงานที่มีเขาเรียกว่าเป็น ซี อี โอ นะครับเป็น ซี อี โอ Founder เป็นผู้สร้างเป็นผู้อำนวยการเป็นตำแหน่งสูงๆ เราต้องรู้กลุ่มลูกค้าง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะยิงโฆษณาขายนาฬิกาออกกำลังกายอย่างที่ผมใส่แบบนี้นะครับนะเราต้องยิงกลุ่มไหนเราต้องยิงเราก็ต้องรู้ว่าเขาชอบออกกำลังกายนะครับเขาเป็นหนุ่มสปอร์ตสาวสปอร์ตแบบนี้นะเราต้องรู้ว่าสินค้าที่เราจะขายเนี่ยขายให้กับใครนะครับ ขายให้กับคนเพศชายหรือเพศหญิง ขายให้กับคนอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ และเขามีความสนใจอะไรเขาชอบอะไรนะครับ อันนี้ข้อสุดท้ายนะ รู้กลุ่มเป้าหมายรู้ลูกค้าตัวเอง สามข้อง่ายๆนะครับ แล้วถ้าใครแบบว่าสนใจที่จะรู้ลึกกว่านี้นะครับทำออนไลน์ทำจริงทำจังนะ โดยการตั้งแต่เริ่มต้นเปิดเพจแล้วก็ทำคลิปวิดีโอ วิธีการนำเสนอตัดต่อวิดีโอ แล้วก็วิธีการขายวิธีการตอบแชทยังไงให้ปิดการขายได้นะครับ รู้ลึกกว่านี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายเซตยังไงให้มันตรงที่สุด และให้ทักเข้ามาให้ราคาข้อความหรือค่าโฆษณาต่ำที่สุดนะครับ ก็สามารถนะครับลงคอร์สออนไลน์ได้ แล้วก็ไปเจอกันพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม Powerbenz